สวัสดีแฟนบอลอาร์เซนอลทุกคนนะครับวันนี้วันศุกร์ที่ สิบหก พฤษภาคม สองพันสิบแปด นะครับอยู่กับปาชีวีทางอาร์เซนอลดีครับ ก็ ในช่วงนี้เนี่ยก็มีข่าวสารความเคลื่อนไหวในตลาดซื้อขายนักเตะมาฝากกันเช่นเคยนะครับโดยล่าสุดเรื่องราวของ วิกเตอร์ เยโกเรสก็ถูกหยิบยกขึ้นมาพูดคุย อย่างกว้างขวางนะครับเกี่ยวกับความคืบหน้าในการล่าตัวนักเตะทีมชาติสวีเดนรายนี้ของปืนใหญ่อาร์เซนอลนะครับโดยผู้สื่อข่าวอย่างจอห์นครอสนะครับจาก The Mirror เนี่ยก็ออกมารายงานว่าอาร์เซนอลเตรียมที่จะยื่นข้อเสนอ หกสิบ ล้านปอนด์นะเพื่อที่จะดึงเอาวิกเตอร์ เยโกเรสเนี่ยมาจาก Sporting Lisbon ซึ่ง ตัวเลขเนี่ยก็ใกล้เคียงกับที่ทาง คอเรโลดามันห้ารายงานออกมาก่อนหน้านี้นะครับที่ หกสิบสาม ล้านปอนด์แต่ว่านั่นเนี่ยก็ระบุว่าอาร์เซนอลเนี่ยได้ยื่นข้อเสนอแรกให้ทาง Sporting Lisbon ได้พิจารณาพิจารณาแล้วนะครับแต่ว่าสโมสรต้นสังกัดของวิกเตอร์ โยเกเรสเนี่ยยังไม่พอใจกับข้อเสนอนะครับแต่ว่า รายงานจาก The Mirror เนี่ยก็ระบุไปในทิศทางเดียวกันกับที่เอโบลาได้ ออกมา รายงานก่อนหน้านี้นะครับว่ายังไม่ได้มีการยื่นข้อเสนออย่างเป็นทางการแต่ก็รอจังหวะเวลาที่เหมาะสมนะครับซึ่งก็คาดว่าเป็นหลังจากที่เกมสุดท้ายของการแข่งขันฟุตบอลลีกสูงสุดของโปรตุเกสเนี่ยจะจบลงนะครับซึ่งก็นั่นก็คือใน วันอาทิตย์ ที่ สิบแปด พฤษภาคมนี้นะครับถ้าหากว่าวิกเตอร์ เยโกเรสไม่สามารถช่วยทีมเอาชนะกิมาไรส์ได้ในนัดสุดท้ายเนี่ยก็เสี่ยงต่อการพลาดแชมป์ของลีกสูงสุดโปรตุเกสในฤดูกาลนี้อยู่เหมือนกันนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเรื่องราวของสมาธิเรื่องของ โฟกัสเนี่ยก็อยู่ที่เกมนี้แน่นอนนะครับถ้าท่านใดที่ต้องการข้อสรุปเกี่ยวกับการย้ายทีมของวิกเตอร์ เยโกเรสก่อนที่เกมนี้จะจบเนี่ยผมว่าก็จะดูฝืนไปหน่อยนะครับแต่ว่าเมื่อมีข่าวนำเสนอออกมาเราก็ต้องว่ากันไปนอกจากนี้นะครับเว็บไซต์ฟุตบอลอย่างฟุตบอลสามหกห้าเนี่ยก็ได้มีการรวบรวมข่าวสารเกี่ยวกับการเสริมทัพในตำแหน่งหน้าเป้าของอาร์เซนอลมาเขียนเอาไว้ได้น่าสนใจเหมือนกันนะพวกเขาบอกว่าอันเดร แบต้าผู้อำนวยการกีฬาคนใหม่ของอาร์เซนอลเนี่ยไม่ปฏิเสธนะเกี่ยวกับข่าวที่ระบุว่าอาร์เซนอลจะมีงบให้เขาจับจ่ายใช้สอยถึง สามร้อย ล้านปอนด์ในช่วงซัมเมอร์นี้โดยงบประมาณส่วนหนึ่งก็ มีความเป็นไปได้สูงมากๆนะครับที่จะต้องจ่ายเป็นค่าฉีกสัญญาให้กับมาร์ตินซูบิเมนดี้อย่างที่สื่อทั้งหลายได้ เห็นไปในทิศทางเดียวกันว่านักเตะจะย้ายมาเป็นผู้เล่นของอาร์เซนอลในฤดูกาลหน้าฟาบริซิโอ โรมาโน่ก็ here we go เรียบร้อยนะครับตอนนี้อาร์เซนอลน่าจะกำลังโฟกัสกับการดึงเอาวิกเตอร์โยเกเรสมาร่วมทีมโดยสื่อบางสำนักก็ระบุ detail ค่อนข้างจะ ต่างกันอยู่พอสมควรนะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของค่าเหนื่อยหรือว่าเรื่องของค่าตัวแต่ว่ายังไงก็ตามตัวเลขกลางๆสำหรับค่าตัวของวิกเตอร์โยเกเรสก็น่าจะอยู่ราวๆหกสิบล้านปอนด์นะบวกลบไม่น่าจะมาก โดยทางฟุตบอลสามหกห้าเนี่ยก็อ้างถึงสื่ออย่างคอร์อัพไซด์นะครับที่ระบุว่าอาร์เซนอลอยู่ในขั้นตอนที่คืบหน้าไปมากนะกับการเจรจาเพื่อดึงเอาวิกเตอร์โยเกเรสมาร่วมทีมโดยมีการยื่นข้อเสนอให้ตัวแทนของนักเตะได้พิจารณานะครับที่ ราวๆเก้าล้านปอนด์ต่อปีหรือก็ตกประมาณ หนึ่งแสนเจ็ดหมื่น ปอนด์ต่อสัปดาห์ซึ่งนี่ก็เป็นตัวเลขที่ ต่างไปจากที่ได้รายงานไป เมื่อวานนะครับแต่ว่า วันนี้มีเรื่องราวของระยะเวลาของสัญญาด้วยนะครับโดยสื่อระบุว่าสัญญาที่ยื่นให้กับวิกเตอร์โยเกเรสได้พิจารณาเนี่ยจะมีระยะเวลาห้าปีด้วยกันนะครับ โดย ในส่วนของจอห์นครอสจาก The Mirror เนี่ยรายงานว่านักเตะจะได้รับค่าเหนื่อยมากกว่า สองแสน ปอนด์ต่อสัปดาห์นะครับยังไงก็ตามนะทางคอร์รัปไซต์เนี่ยอ้างว่า นอกจากอาร์เซนอลแล้วแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดแล้วก็ลิเวอร์พูลก็อยู่ใน สถานการณ์ที่พร้อมจะต่อสู้กับอาร์เซนอลเพื่อแย่งชิงลายเซ็นของนักเตะรายนี้ โดย แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเนี่ยมีรายงานว่าพร้อมจะยื่นข้อเสนอนะครับในขณะที่ลิเวอร์พูลก็มีการติดต่อไป ยังตัวแทนของนักเตะเช่นเดียวกันนะครับซึ่ง เมื่อรวมกับเชลซีอีกทีมที่เราได้รายงานไปก่อนหน้านี้ก็ถือว่ามากัน ครบนะครับบรรดาบิ๊กทีมของพรีเมียร์ลีกเพราะว่าแมนเชสเตอร์ซิตี้เองถึงแม้จะไม่มีข่าว เชื่อมโยงกับการดึงเอานักเตะรายนี้ไปร่วมทีมออกมาสักเท่าไหร่แต่ว่า ก็มีรายงานว่าเรือใบสีฟ้าก็เป็นหนึ่งในทีมที่อยู่ในข่ายที่นักเตะเนี่ยใส่เอาไว้ใน shortlist ของ Destination หรือว่าจุดหมายปลายทางที่ เขามีโอกาสที่จะย้ายไป ค้าแข้งในฤดูกาลหน้านะครับก็ต้องดูว่าการเจรจากับสโมสรในแต่ละลำดับขั้นของ list ของเขาเนี่ย จะประสบความสำเร็จกับทีมไหนนะครับโดยมีอาร์เซนอลเป็น top pick หรือว่าเป็นตัวเลือกอันดับแรกนะครับของ นักเตะทีมชาติสวีเดนรายนี้แต่ว่ายังไงก็ตามนะครับ สื่อหลายสำนักนะครับก็เห็นตรงกันว่าอาร์เซนอลเองก็ยังให้ความสำคัญกับการให้ความสนใจที่จะดึงเอาเบนจามินเซสโกของ อาร์ บี ไลป์ซิก มาร่วมทีมเหมือนกันนะครับโดยสื่อเนี่ยรายงานว่าอันเดร แบต้าก็เจองานหนักนะในการที่จะต้องเลือกว่าจะ เซ็นสัญญากับวิกเตอร์โยโกเรสหรือว่าเบนจามินเซสโกเนื่องจากว่ามิเกล อาร์เตต้าเนี่ยก็ดูจะชื่นชอบเบนจามินเซสโกมากกว่านะครับแต่ว่าเป็นแอนเดร แบต้าที่โน้มน้าวให้อาร์เตต้าเนี่ยเห็นว่าวิกเตอร์โยโกเรสเนี่ยคือคนที่ใช่สำหรับการจะพาสโมสร ประสบความสำเร็จในระยะเวลาสั้นนี้นะครับแต่ว่ายังไงก็ตามส่วนตัวเนี่ยผมมองว่าอาร์เซนอลอาจจะดึงกองหน้าตัวเก่งทั้งสองรายเนี่ยเข้ามาร่วมทีมในซัมเมอร์นี้ก็เป็นไปได้นะเพราะว่ามันก็มีจุดที่ทั้งสองคนเนี่ยมีความเหมาะสมที่จะเข้ามาเสริมทัพของอาร์เซนอลด้วยเหตุผลที่ต่างกันไปประมาณหนึ่งโดยนอกจากวิกเตอร์โยโกเรสแล้วเดวิดออนสตีนก็ยังคงให้น้ำหนักกับการที่อาร์เซนอลเนี่ยจะดึงเอาเบนจามินเซสโกมาร่วมทีมอยู่เหมือนกันนะครับโดยผู้สื่อข่าวชื่อดังรายนี้ก็ระบุว่าอาร์เซนอลทำงานไปเยอะแล้วนะครับกับการพยายามที่จะดึงเอาเบนจามินเซสโกมาร่วมทีมเพราะฉะนั้นเขายังมองว่าดีลนี้ยังมีโอกาสที่จะเกิดขึ้นได้นะครับถามว่าอาร์เซนอลจะได้มาทั้งวิกเตอร์โยโกเรสแล้วก็เบนจามินเซสโกไหมถ้าให้ผมวิเคราะห์นะครับส่วนตัว เรื่องของ ค่าตัวเนี่ยก็ยังอยู่ในวิสัยที่เป็นไปได้นะครับที่เราจะนำงบประมาณที่มีอยู่ไป ทุ่มกับการดึงเอากองหน้าศักยภาพสูงทั้งสองรายมาร่วมทีมนะครับโดยจริงๆแล้วผมว่านักเตะทั้งสองคนเนี่ยก็มีความแตกต่างกันอยู่ในแง่ของ กองหน้าที่พร้อมจะสร้างความสำเร็จให้กับอาร์เซนอลในฤดูกาลหน้าอย่างวิกเตอร์โยโกเรสด้วยอายุด้วยประสบการณ์ด้วย ผลงานของเขาในช่วงสองฤดูกาลที่ผ่านมาก็คงไม่ต้องพูดซ้ำนะครับเก้าสิบห้าประตูจากหนึ่งร้อยนัดที่ลงสนามให้กับ Sporting Lisbon ในสองฤดูกาลที่ผ่านมาพร้อมที่จะเป็นตัวความหวังในการจบสกอร์ให้กับอาร์เซนอลแน่นอนในส่วนของ เบนจามินเซสโกนะครับจริงๆก็ถูกมองเป็นเป้าหมายในแนวรุกที่มีศักยภาพสูงแล้วก็มีโอกาสที่จะเติบโตเป็นความหวังของอาร์เซนอลในยุคต่อๆไปนะครับต้องไม่ลืมว่าเบนจามินเซสโกเพิ่งจะมีอายุ ยี่สิบเอ็ด ปีเท่านั้นเองส่วนวิกเตอร์โยโกเรสเนี่ยก็ใกล้จะ ยี่สิบเจ็ด ปีเข้าไปแล้วนะเพราะฉะนั้นในอีกสามปีข้างหน้าเนี่ยวิกเตอร์โยโกเรสจะมีอายุราวๆสามสิบปีในขณะที่เบนจามินเซสโกเนี่ยก็จะอยู่ในช่วงอายุที่กำลังดีนะครับยี่สิบสี่ปีเพราะฉะนั้นการที่เขาได้เข้ามาปรับตัวแล้วก็สลับกันลงเล่นบ้างกับคายฮาแวร์ตกับ วิกเตอร์โยโกเรสอะไรแบบนี้ผมว่าก็น่าจะเป็นส่วนผสมที่ลงตัวในแนวรุกของอาร์เซนอลอันนี้ก็เป็นความคิดเห็นส่วนตัวนะครับใครเห็นด้วยก็กดเก้ามาแล้วกันนะครับส่วนกองหน้าตัวอื่นๆที่ทางฟุตบอลแฟนแคสก็ได้หยิบยกมาพูดถึงว่ามีโอกาสที่อาร์เซนอลจะดึงมาร่วมทีมเหมือนกันก็คือโจนาธานเดวิดนะครับของลิวซึ่งล่าสุดเจ้าตัวได้ประกาศเป็นคลิปวิดีโอนะผ่านโซเชียลมีเดียของตัวเองโดยมีจุดประสงค์เพื่อประกาศอำลาจากการเป็นนักเตะของลิวหลังจากผ่านการค้าแข้งให้กับสโมสรดังในฝรั่งเศสมาร่วมๆห้าปีนะครับแล้วก็ทำผลงานได้คงเส้นคงวามากๆฤดูกาลนี้ก็ยิงไปยี่สิบห้าประตูแล้วก็มีสิบสองแอสซิสต์จากการลงสนามในทุกรายการให้กับลิวในฤดูกาลนี้นะครับโดยในภาพรวมแล้วก็ถือว่าเจ้าตัวทำได้ยอดเยี่ยมนะครับกับสโมสรดังของลีกเอิงลงเล่นไปทั้งหมดสองร้อยสามสิบเอ็ดเกมยิงได้หนึ่งร้อยเก้าประตูนอกจากนี้นะครับเจ้าตัวก็ยังมีส่วนร่วมในการช่วยลีวเนี่ยคว้าแชมป์ลีกเอิงมาครองในฤดูกาล สองพันยี่สิบ สองพันยี่สิบเอ็ด ด้วยนะครับซึ่งก็ต้องติดตามกันต่อไปว่าจุดหมายปลายทางของนักเตะเนี่ยจะอยู่ที่ไหนนะครับเคยมีข่าวเชื่อมโยงกับบาร์เซโลนาอาร์เซนอลนะครับล่าสุดสื่อรายงานว่าอาจจะเป็นนาโปลีนะครับที่จะได้นักเตะรายนี้ไปร่วมทีมเห็นว่ากำลังมีการเจรจากันอยู่ก็ต้องดูว่าอันเดรียแบต้าเนี่ยจะมองดีลนี้ยังไงนะครับจะเข้าไปแสดงความพยายามที่มากขึ้นในการดึงเอากองหน้าทีมชาติแคนาดารายนี้มาร่วมทีมหรือไม่นะครับหรือว่าจะปล่อยให้นักเตะเนี่ยย้ายไปร่วมทีมอื่นๆซึ่ง หัวหอกของลีวเองก็หัวกระไดไม่แห้งอยู่แล้วนะก็เชื่อว่าน่าจะมีความชัดเจนในเร็ววันนี้นะครับว่าอาร์เซนอลจะตัดสินใจเข้าไปมีส่วนร่วมมากน้อยขนาดไหนนะครับในการพยายามที่จะดึงเอากองหน้าตัวเก่งรายนี้มาร่วมทีมส่วนการแย่งชิงลายเซ็นของเซนเตอร์แบ็กตัวเก่งทีมชาติสเปนของบอร์นมัธเนี่ยก็กำลังชัดเจนขึ้นเรื่อยๆนะครับโดยล่าสุดเนี่ยทางฟาบริซิโอ โรมาโนออกมารายงานว่าขณะนี้เนี่ยทางบอร์นมัธเนี่ยได้ตอบรับข้อเสนอของเรอัลมาดริดที่จะฉีกสัญญามูลค่าห้าสิบล้านปอนด์นะเพื่อดึงเอาดีนเฮาเซนไปร่วมทีมในช่วงซัมเมอร์นี้โดยในช่วง ยี่สิบสี่ ชั่วโมงที่ผ่านมาเนี่ยทั้งอาร์เซนอลแล้วก็ลิเวอร์พูลเนี่ยก็พยายามที่จะติดตามสถานการณ์ของดีลนี้กันอยู่อย่างใกล้ชิดนะครับเรียกว่าตาไม่กระพริบมีโอกาสที่จะเข้าไปแทรกเมื่อไหร่เนี่ยก็พร้อมที่จะกระโจนลงไปทันทีนะครับแต่ดูแล้วก็น่าจะเป็นเรื่องยากเพราะว่าดีนเฮาเซนเองก็มีความต้องการที่จะย้ายไปเล่นให้กับเรอัลมาดริดอยู่แล้วค่าฉีกสัญญามูลค่าห้าสิบล้านปอนด์ก็ดูจะไม่ใช่ปัญหาสำหรับยักษ์ใหญ่ของลาลิก้าอย่างเรอัลมาดริดนะครับเรื่องราวของค่าเหนื่อยก็น่าจะไม่เกินวิสัยที่ทางมาดริดเนี่ยจะดำเนินการให้นักเตะพึงพอใจได้นะครับซึ่งก็ไม่แปลกที่อาร์เซนอลจะมีข่าวเชื่อมโยงกับการดึงเอา อุสมาน ดิโอมาเดเซนเตอร์แบ็กตัวเก่งของ Sporting Lisbon ที่เป็นเป้าหมายของอาร์เซนอลมาอย่างยาวนานเนี่ยเข้ามาร่วมทีมนะครับนอกจากนี้ทางคอร์ออฟไซด์ก็ระบุว่าอาร์เซนอลเนี่ยกำลังจับตาดูสถานการณ์ของเซนเตอร์แบ็กตัวเก่งของลาสพาลมัสในลาลีกาโดยนักเตะที่เล่นได้ทั้งเซนเตอร์แบ็กแล้วก็ตำแหน่งแบ็กซ้ายอย่างมิก้ามาเมล รวมถึงเซนเตอร์แบ็กตัวเก่งอีกหลายๆคนนะเข้ามาร่วมทีม ซึ่งก็คงต้องติดตามกันอีกสักระยะหนึ่งกว่าจะมีความชัดเจนเกี่ยวกับการเสริมทัพในตำแหน่งแผงหลังนะครับสำหรับวันนี้ก็มีข่าวสารความเคลื่อนไหวมาฝากเพียงเท่านี้นะครับยังไงก็ฝากแฟนบอลทุกท่านเนี่ยกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันด้วยนะครับขอบคุณนะครับ